ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชน ที่ติดตาม รับฟัง ธรรมะ ทุกท่านทุกคน ก็ไม่ได้เทศลงให้ฟัง เป็นเวลาหลายวัน เนื่องจาก ติดภารกิจ และก็ คุณร่างกาย สังขาร ไม่อำนวย โรคาพยาธิ มาเบียดเบียน ก็ ทำให้ เป็นอุปสรรค ในการ แสดงพระธรรมเทศนา ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วแต่ มันจะเป็นไป สังขารเป็นสิ่งที่ บังคับ บัญชาไม่ได้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่สนใจ ฟังธรรม คอยเป็นกำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น กับชีวิตเรา ก็มีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้น จะโทษใคร ก็โทษเรื่องเวรเรื่องกรรมเราสร้างมาอย่างนี้ เราก็ต้องประสบอย่างนี้ ฉะนั้นบางสิ่งก็สมหวัง บางสิ่งก็ไม่สมหวัง ดังที่ใจเราคิด ใจเราปรารถนา มันก็ แล้วแต่ ฉะนั้นก็จงทำใจยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะความสุขหรือความทุกข์ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น ด้วยกันทั้งนั้น ในหลักธรรมเรื่องอริยสัจสี่ทรงเรียกความทุกข์ว่า ความทุกข์อันประเสริฐ เคยได้ยินไหม ทุกขัง อริยสัจจัง ทำไมจึงตรัสว่าความทุกข์อันประเสริฐ ก็เพราะแท้ที่จริงนั้น ความทุกข์คือเมล็ดพันธุ์ของความสุข ความทุกข์ซ่อนอยู่ในความสุข ความทุกข์สามารถแปรเปลี่ยน เปลี่ยนแปล เป็นความสุข และความทุกข์ เปิดเผย ให้เราได้พบกับความสุขนั่นเอง ฉะนั้นชีวิตคนเรามันก็ เป็นอย่างนี้ สุขสุข ทุกทุก ดีใจเสียใจ สมหวังผิดหวัง โลกกระทำแปด มันเป็นของ คู่กัน ทุกอย่างมีเหตุ มีปัจจัย ทั้งนั้น แต่ก็ยาก ที่ปุถุชน คนธรรมดาอย่างเราๆ จะทราบได้ว่าเพราะเหตุอันใด เราก็ได้แต่ตั้งคำถาม ทำไม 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 ทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้ ก็ไม่รู้ ตอบไม่ได้ ก็ต้องโทษเรื่องเวรเรื่องกรรม เท่านั้น เราทำเขา เขาทำเรา คิดได้แค่นี้ก็ จบกันไป ไม่ต้องไปเสียเวลาร้องห่ม ร้องไห้ โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาท โกรธเขา ใครทุกข์ เราก็ทุกข์ โกรธเขา เราก็รู้อยู่ว่าร้อน จะนั่งนอนเป็นทุกข์ ไม่สุขใส แล้วจะยังดื้อด้าน โกรธเขา ไปทำไม ควรสงบใจ แผ่เมตตา มันน่าจะดีกว่า เพราะความเมตตา ออกมาจากใจ เมื่อใจเรา มีเมตตาต่อตนเอง มีเมตตาต่อคนอื่น ความสุข ความสงบ ก็บังเกิด ฉะนั้นก็ธรรมะสั้นๆก็ขอความสุขกายสบายใจ จงบังเกิด มีแด่ ญาติธรรม ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม